สวัสดีครับ ผมเป้วีออสมือ 2 จัดมาให้อีกเช่นเคยนะครับ ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปนะครับ ตัวมีสีขาวไมล์น้อยมากๆ ไมล์ไม่ถึง 60,000 โลนะครับ ไมล์น้อยสภาพดีแบบนี้และเราบอกเลยว่ารถเพิ่งเข้า จองให้ทันรีบจัดไฟแนนซ์หรือจะซื้อสดก็ได้นะครับ เพราะว่าตัวนี้เป็นตัวรองท็อปสีขาวสภาพเนียนกริบนะครับ ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ไฟ daytime หล่อๆเป็น LED แบบนี้นะครับไฟตัดหมอกสีสันผิวพรรณสภาพเดิมกริบๆเลยใสๆใหม่ๆจริงๆนะครับบอกเลยว่าอย่าพลาดเด็ดขาด 369,000 เท่านั้นผ่อน 6,300 บาท จัดเต็มฟรีดาวน์ได้เลย รถปี 19 ปีใหม่ไมล์น้อยสภาพดี รถหน่วยงานประวัติศูนย์นะครับ สีเดิมสภาพเดิมไม่เคยเคลียร์การันตีให้เลยรถคันนี้นะครับ รถหน่วยงานประวัติศูนย์และบอกเลยว่าสีเดิมทั้งคันหัวนงน็อตไม่มีขยับสักตัว และปีใหม่ด้วยดอกเบี้ยถูกด้วย ดังนั้นนะครับ ใครเห็นแล้ว อย่าพลาดโอกาสรีบทักรีบโทรหาเป้เลย 0947894848 คันนี้ผ่อนอยู่ 6,300 ขอรายได้ 15,000 ขึ้นไปนะครับ รายได้ 15,000 สลิปเงินเดือนผ่านโปรแล้วอายุงานเกินปี จัดมาได้เลยนะครับทำสัญญาได้ทั่วประเทศทุกจังหวัดนะครับ ดูคลิปอยู่ที่ไหนนะครับ โทรมาได้เลยจองได้เลยทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านทั่วไทยนะครับไฟแนนซ์ไปทำสัญญาได้ถึงหน้าบ้านนะครับใครอยากได้จัดมานะครับ ราคาเต็ม 369,000 ตัวรองท็อปนะครับ ดูนะครับไฟหน้าของเขานะครับ เป็นโปรเจคเตอร์เลนส์มีไฟ daytime หล่อๆแบบนี้นะครับ มีมาให้ครบนะครับ ตัวนี้เป็นไฟตัดหมอกสวยๆใสๆสภาพกริบๆกระจังหน้านะ กระจังหน้าเป็นสีเทาดำเมทัลลิกตัดกับตัวรถสีขาวนะครับ สวยเดิมสภาพดีนะครับ สีนี้สภาพนี้บอกเลยสวยๆ คุ้มๆนะครับแม็กลายใบพัดลมเทาดำนะครับยางดันลอปกิ๊บๆสภาพใหม่ๆคุณหน้าดิสเบรกนะครับยางอย่าเปลี่ยนให้ใหม่สี่เส้นเลยนะครับ ยางเปลี่ยนให้ใหม่ด้วยนะครับ ใครได้ไปคันนี้บอกเลยคุ้มๆนะครับ โช้คต่างๆเดิมๆกิ๊บๆนะครับเหลี่ยมด้านข้างสวยคมชัดเจนนะครับ กระจกนะครับ กระจกด้านหน้านะ นี่ครับ เรียกว่าเดิมแท้โตโยต้าเลยนะครับ เดิมแท้โตโยต้านะครับ ตัวมิดด้วยนะคิดว่าสายเดี๋ยวแต่งให้แถมให้นะครับ บอกเลยซื้อกับเป้ยังไงก็คุ้มนะครับ ฟิล์ม 40 รอบข้างติดมาให้ครบกระจกมองข้างนะครับ กระจกมองข้างนะครับ เป็นไฟฟ้าสีโทนเดียวตัวรถเลยนะครับไฟเลี้ยวมาให้พร้อมนะครับ สวยสภาพเดิมนะครับ และดูนะครับ นี่มีออโต้ลามให้ด้วยนะ และดูนะครับ ตรงนี้เลขโค้ดผลิตนะครับ ผลิตเดือนมีนาปี 19 นะครับ ตรงหมดทุกอย่างนะครับ โอนได้ 100%นะครับ ไม่มีหมกเม็ดนะครับ เล่มโอนได้ 100%นะครับผลของน็อตเดิมเดิมนะครับ เดิมเดิมนะครับเป้เป็นช่างนะครับ เป็นวิศวกรฝ่ายขายด้วยนะครับ บอกเลยซื้อรถกับคนที่มีความรู้เรื่องรถจริงๆนะครับ คุณได้รถสวยเกรดเอไปใช้และคุ้มแน่นอนเพราะเป้แถมให้เยอะสุดแล้วครับ บอกเลย สวยคุ้มนะครับ ใครที่ไม่ไปซื้อคนอื่นแล้วไม่ดูคลิปนี้บอกเลยคุณพลาดมากนะครับ เพราะผมแถมให้เยอะสุดแล้วนะครับ แถมให้เยอะสุดแล้วนะครับ ไม่ดูถือว่าพลาดนะครับ นี่ครับโครงสร้างเดิมนะครับ สีเดิมภายนอกภายในเท่ากันหมดนะครับ ดูได้เลยนะครับ นี่สีเดิมแท้ไม่เคยเคลียร์นะครับ สภาพเดิมนะครับเมนูเป็นอาร์คเดิมหมดเลยนะครับ ดูนะครับดูนะครับ นี่เป็นอาร์คเดิมนะครับ เดิมๆนะครับ เช็คให้ละเอียดทุกจุดนะครับ บอกเลยว่าคุณได้รถสวยแน่นอนนะครับ ไม่ต้องเกรงใจ ไม่ต้องกลัวว่าจะไม่ได้รถสวยนะครับ ซื้อกับเป้ยังไงก็รถสวยคุ้มๆแน่นอนนะครับด้านท้ายใหม่ๆซิงๆหล่อๆ ไฟท้ายเบรกไฟเบรกสภาพสวย สภาพกริบนะครับ กล้องถอยมีให้ครบนะครับ ท่อเดิมช่วงลงช่วงล่างเดิมหมดเลยนะครับ สภาพเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ นี่คุ้มๆนะครับ อ่ะ คันนี้นะครับมาดูกันนะครับ ภายในนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ เป็นโทนสีดำนะครับ เบาะหนังเอี่ยมๆใหม่ๆดูนะครับ ที่วางแก้วน้ำมีให้นะครับ แบบนี้นะครับกระเป๋าจิงโจ้มีให้ครบนะครับ แต่นี้นั่งสบายมากนะเพราะมันกว้างนะครับ Vios เป็นรถเครื่อง 1.5 นะครับ แต่ body ใหญ่นะครับ ใหญ่เท่ากับรถเก๋งขนาดกลางเพราะเขาคือเครื่อง 1.5 นะครับ สีเดิมสภาพเดิมนะครับ เป็นโอเปนอาร์คเดิมทั้งหมดเลยนี่เดิมๆนะครับ เดิมๆสภาพเดิมเลย มาดูกันต่อนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ ห้องโดยสารห้องคนขับนะครับ พวงมาลัยนะครับ นี่เป็น multifunction นะครับแอร์แบ็กมีครบหุ้มหนังอย่างดีนะครับเบาะคู่หน้าเป็น bucket seat แบบนี้ สวยๆ นุ่มๆ นั่งสบายนะครับ โครงสร้างรถสภาพเดิมนะครับ สภาพเดิมเห็นไหมเดิมๆนะครับ เดิมๆนี่ครับเซ็นเซอร์ประตูอย่างใช้ได้ปกตินะครับ ดูนะครับดูโครงสร้างนะ แกะให้ดูเลยนะครับ แบบละเอียดนะครับ นี่ครับเดิมๆเป็นอาร์คเดิมแท้ต้องแบบนี้นะครับ ไม่เดิมไม่ดีเป้ไม่ขายไม่ให้เสียชื่อแน่นอนนะครับ กระจกไฟฟ้า traction control มีให้ครบนะครับพับเก็บได้ไฟฟ้าปรับได้สี่ทางแอร์ ซ้ายขวากลาง 2 จุดนะครับพอยืนถึงด้านหลังเลยนะครับ มีจอให้ครบนะครับ พร้อมกล้องด้วยนะ touch screen แบบนี้ได้เลยนะครับ FM AM มีให้เบาเสียงนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะได้ยินเสียงเป้ไม่ชัดนะ แอร์ออโต้นะครับแอร์ออโต้นะเกียร์ออโต้ด้วยนะครับเบรกมือ manual อ่ะเดี๋ยวไปดูนะครับ ไปดูกันนะครับ ลำโพงสี่ดอกนะครับ ไปดูหน้าเครื่องเป็นยังไง ไปดูกันขอสตาร์ทเครื่องให้ได้ฟังเสียงด้วยนะครับ อ่ะไปดูกันนะครับ มาดูกันเลย รถสภาพสวยเดิมแบบนี้ มาดูกันเลยนะครับ เครื่องเดิมต้องแบบนี้เดินเงียบต้องแบบนี้นะครับ สายพานไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นนะครับไปเช็คละเอียดทุกจุดแล้วนะครับแบตเตอรี่นะครับ ไฟเต็มอยู่ครบปี 67 เดือน 6 นะครับ แบตใหม่นะครับ แบตใหม่ๆเลยนะครับน็อตเดิมๆสภาพกริบนะครับ เดิมๆเลยนะครับ เดิมๆนะครับ นี่เดิมๆนะครับ แก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหมดนะครับ เดิมๆคานหน้าเดิมนะครับ แต่พวงสะพานเดิมหมดเดินเงียบปกตินะครับแก้มซ้ายแก้มขวาเดิมหนึ่งอันเอาอยู่ครบนะครับ นี่เดิม เดิม ฝาเดิมซีลเดิมสภาพเดิมเลยนะครับใครสนใจคันนี้ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับ เช็คให้ละเอียด ยันหัวน็อตทุกจุดแล้วนะครับ ได้สภาพเดิมนะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวสเปคเดียวกับตัวไฮนะครับ แล้วดูนะครับ ฝาท้ายเดิมๆนะครับ สภาพเดิมเลยนะซีลเดิมแท้นะครับ ซีลเดิมสภาพเดิมนะครับ สวยตรงปกแน่นอนนะครับ ใครได้ไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ หัวนงน็อตเดิมนะครับ รถไม่มีแกะไม่มีไขไม่มีชนนะครับ นี่ body เดิมนะครับ ไม่ลงไม่ตาโครงสร้างก็เดิมแท้เลยนะครับ เดิมแท้นะครับ นี่ครับแล้วดูตรงนี้นะครับ นี่ body นะครับ ก็เดิมยางอะไหล่อยู่ครบนะครับยางอะไหล่อยู่ครบเลยนะครับ ซีลฝาตัว body ตัวถังก็เดิมเช่นกันนะครับ เดิมๆเท่านั้นนะครับ ไม่เดิมไม่ขายนะครับ เสียชื่อนะครับ บอกเลยนะครับ เป้ไม่ขายไม่ทำรถย้อมนะครับ ต้องรถเกรด A เท่านั้นนะครับ ต้องดีนะครับ ใครอยากได้รถก็อยาก turn รถก็มาได้เลยครับเอามา turn ได้นะครับเราซื้อกับเป้ก็ขายเช่นกันนะครับ นี่ซีลต้องเดิมนะครับ ไม่อยากให้เสียชื่อเนาะเราขายเราต้องอยู่ไปอีกประมาณ50-60 ปีนะครับ อยู่ไปตลอดนะครับ ก็เราต้องสวยเกรด A เท่านั้นนะครับ ไม่เดิมไม่ดีไม่ขายนะครับ ไม่ซื้อด้วยนะครับ ถ้าไม่ได้เกรด A แบบนี้นะครับ ดังนั้นครับวีออสคันนี้ 1.5 ตัว mid ตัวรองท็อปปี 19 ไมล์50,000 โล ใครได้ ทักมาหาโทรมาหาได้เลยนะครับ 0947894848 ตัว high ตัวรองท็อปคันนี้ยังโสดยังว่าง สนใจทักมาครับ วันนี้เป้ขอตัวลาไปก่อนกับรถ Vios ตัว mid รองท็อปปี 19 สีขาวสวยไมล์50,000 เท่านั้นนะครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณ FC ท่านที่ดูมาจนจบนะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ